ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับและเกษตรกรที่เลี้ยงงัวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์ม นะครับก็อยู่กับบ่าวจิม เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ เนื่องจากห่างหาย บ่ได้มาอัพช่องนะครับหลายหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าไปเรียนนะครับไปเรียนก็ไปเรียนสัตวศาสตร์นะครับก็เลย บ่ทันได้มีเวลามาถ่ายงัวมาอัปเดตงัวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เป็นวันหยุดได้กลับมาบ้าน พามาอัปเดตงัวเลยนะครับ เดี๋ยวยังได้ทาว่างๆก็จะพาไปเที่ยวไปชมฟาร์มนะครับหมองบ่าวจิมไปฝึกงานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ พามาชมงัวอยู่คอกซะก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาว แม่สาวหน่อยครับแม่สาวใหญ่นะครับเดี๋ยวพามาอัปเดตเดี๋ยวไปพลิกมุมกล่องเบิ่งกันจากตัวแรกนะครับ แม่สาวหน่อย ลูก อายุ 8 เดือนนะครับ ลูก กระทิงแดงนะครับ ลูกพ่อกระทิงแดง เอกสารใบหลอดครบนะครับ ดูหน้าตา นี่ครับ ลูกสาวกระทิงแดงหูหูเชียงเชียงนะครับ เขายังบ่ทันได้ทำนะครับ อายุ 8 เดือน เรื่องเนื้อหนังให้ดูแผ่นหลังนำนะครับ แผ่นหลัง นี่ครับ แผ่นหลัง สีแดงกำลังแดงเลยนะครับกำลังแดงเลย สวยๆงามๆดูลำไต้ช่วงล่างนะครับ พามารีวิวแบบครบครันเลย นี่ครับนุ่ม นุ่มสีเต่า หนาหนา นี่นะครับหนาหนาย่นย่น เรื่องหนังนี่บ่ต้องเว้านะครับงามแห้งนะครับ ดูต่างข้อเลย นี่ครับ ส่วนสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยว เอาตลับเมตรมาวัดแป๊บเดี๋ยวพามาชมตัวที่สอง ลูกสาว KF31 อายุปีนิดๆนะครับ ปีนิดๆนี่ครับ ดูโครงสร้างนะครับ KF31 เรื่องกระดูกเรื่องโครงสร้างนี้ ให้มาใหญ่ ให้มาใหญ่ให้มาสมบูรณ์ แต่ว่าเรื่องสีนี่จะบ่ค่อยเล่าใจปานใดนะครับนี่นะครับบ่ค่อยทอลูกเจ้ากระทิงแดงปานใด อายุปีกว่าๆศูนย์เขา เรียบร้อยกำลังเศร้านะครับตัวนี้ เขากำลังเศร้า หน้าตาสวยๆงามๆคือกัน ราคาต่อรองได้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 63,000 บาทนะครับ ลูกสาว KF31 เดี๋ยวเอาส่วนสูงให้ดู คร่าวๆนะครับ ระยะคร่าวๆอู้ว่างตลับเมตรนี่ยัง ต้องดึงออกมาอีกนะครับ อายุปีกว่าๆนี่ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเราขออนุญาตดึงตลับเมตรแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวแทกส่วนสูงให้ดูเลยนะครับ แทกกันดูสดๆเลย ส่วนสูงนะครับ อายุปีกว่า นี่ครับจะแตะแถว140นะครับ140 อนาคตน่าจะสูงไปอีกนะครับสำหรับลูก KF31 อายุปีกว่านะครับ ตัวนี้เปิดราคา 63,000 บาทนะครับ โทรมาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ เรื่องตำนงตำหนิ เบิงนงเบิงนม นมสี่เต้า บ่ขาดบ่เกิน เนื้อหนังนี่ครับ ดูเนื้อหนังเอา นี่แดดกะสิอ่อนแน่ จะเป็นครึมๆแน่นะครับ นี่ครับเนื้อหนังดีนะครับ ตัวนี้เปิดราคา 63,000 ตัวนี้ 58,000 นี่นะครับ 58,000 <laughs> ออนซอนแฮงนะครับ เห็นแล้วก็ได้ นี่ 58,000 นะครับ พอจะมีใครรับน้องไปดูแลต่อไหมนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามเอานะครับ เบอร์โทรผมนะครับ กับเบอร์โทร 064-490 นะครับ 6821 เบอร์โทรของบ่าวจิมเองนะครับ ก็โทรมาคุยได้ตลอดเวลา รอรับสาย 24 ชั่วโมงนะครับ กับพิกัดคอกนะครับ ก็ตั้งอยู่บ้านใหม่เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไผมักก็เข้ามาดูเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ สำหรับงัวสาวสองสาว อนาคตดีทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ใครอยากเอาไปเลี้ยงไปบองไปเก็บไว้แนวนี้เลยนะครับ อนาคตดีๆงามๆ เป็นงัวเงินหมื่น เป็นงัวเงินแสนให้ได้นะครับ เป็นหลักแสนให้ได้ นะครับ สำหรับเรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ ยืนงามหลาย <laughs> ออนซอนแฮงนะครับ เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ เอาไว้ช่วงวันหยุดช่วงที่บ่าวจิมได้กลับมาบ้าน เดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ